สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูไม้แหย่แย้ติดผลนะคะ คือเราก็ได้เคยนำเสนอเรื่องของดอกของไม้แหย่แย้ไปแล้ว เมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมาน่าจะน่าจะได้เนาะ ทีนี้หลังจากที่เขาติดดอกจนดอกร่วงแล้ว ก็จะต้องตามมาด้วยการติดผลของไม้แหย่แย้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ดอก อุ้ย อันนี้ดอกยังไม่ทันทิ้งขั้วดีนะคะ ผลก็เกิดแล้ว เริ่มต้นเขาก็จะเป็นตุ่มเล็กๆสีเขียว แล้วหลังจากนั้นตุ่มก็ใหญ่ขึ้น ผลเมื่อกี้ร่วงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าเก็บ คือไม้แหย่แย้จะต้องมีความแก่หรือมาจากต้นจากหน่อที่มีความแก่นะคะ เขาถึงจะติดผล แล้วพอแก่เต็มที่พอเขาเป็นสีแดงแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะเอาฝังดินไว้แล้วก็ให้เขาเกิดงอกเป็นต้นได้เลย แต่ประเด็นก็คือไม้แหย่แย้ที่เพาะจากเมล็ดนะคะ ต้นเนี้ยน่าจะประมาณสองปี แต่ก็ต้องบอกก่อนเนาะว่าเราไม่ได้เร่งปุ๋ยเร่งยา ถ้าเร่งปุ๋ยเร่งยายังไงเขาก็โตไวแน่ แต่ว่าไม้มงคลเขาจะไม่ทำอย่างนั้นค่ะ จะไม่เร่งเพราะเขาต้องการการสะสมฤทธิ์ที่มีระยะเวลานานพอมีอายุมากพอ เพราะฉะนั้นไม้แหย่แย้ที่ติดผลนะคะต้นที่ติดผลน่ะหรือว่าต้นที่งอกจากผลของไม้แหย่แย้น่ะจะใช้เวลานานมากนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่ติดผลเมื่อปีที่แล้ว เทียบกับนิ้วมือ ต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดน่ะคือสองปีมาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ส่วนการปลูกเวลาที่เราจะปลูกไม้แหย่แย้จากผลของเขาอะค่ะ ก็ง่ายมากคือจริงๆก็แค่เอาฝังดินนั่นแหละฝังดินให้ให้จมนิดๆ คือไม่ไม่ต้องกลบดินเยอะอะค่ะ แล้วก็รดน้ำเอาไว้ให้อยู่ในที่แสงลำไร เดี๋ยวเขาก็งอกเองนะคะ แต่ปีนี้ไม้แหย่แย้จะติดผลน้อยมาก แต่ที่สวนเราก็ไม่ได้เน้นเพาะไม้แหย่แย้จากเมล็ดด้วยความที่ว่าบางทีไม่ไม่ได้สะดวกมาดูในช่วงเวลาที่เขาแก่จัดแล้วเขาก็ร่วงหาย แล้วก็เราก็จะปล่อยให้เขาเกิดเอง แล้วก็เราก็ยังไม่เคยจำหน่ายต้นที่เกิดจากผลเลย แต่ลักษณะของต้นที่เกิดจากผลนะคะ เขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะ คือส่วนใหญ่แล้วใบเขาจะมีความเรียวเล็กนะคะ แต่ถ้าสังเกตดูลายใบเขาก็ค่อนข้างชัดดีทุกต้น ก็ถ้าใครสนใจต้นนี้ ที่มีอายุน่าจะประมาณสองปีนะคะ เพราะว่าปีเดียวไม้ไม่ใหญ่ขนาดนี้แน่นอน ก็ต้นนี้ปล่อยในราคา หนึ่งพัน บาท เผื่อใครอยากได้เอาไปลองเลี้ยงดูนะคะ ด้วยความที่ราคาแบบนี้ก็เพราะว่ามันปีหนึ่งมันติดติดผลครั้งเดียว แล้วใช้เวลานานมากกว่าที่ต้นจะโต อันนี้จะสูงประมาณนี้นะคะ ถ้าใครเอาต้นนี้ก็จะแถมสองเมล็ดนี้ให้ไปด้วย ไปลองเพาะกันเล่นๆดูแล้วจะรู้ว่ามันใช้เวลานานขนาดไหน ที่สำคัญคือร้านเราไม่ได้เร่งปุ๋ยเร่งยานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะโตตามธรรมชาติของเขา ก็จะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าใครเร่งปุ๋ยเร่งยาแน่นอนไม้จะโตไวกว่านี้แน่นอน แต่ถามว่าเพื่ออะไร เพราะว่าเขาเป็นไม้มงคล เราควรจะปล่อยให้เขาได้เติบโตตามธรรมชาติของเขาเอง ในความคิดส่วนตัวนะคะ คนอื่นจะว่าไงก็ก็ตามนั้นนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็เลยพามาชมไม้แหย่แย้ต้นที่เกิดจากผลของเขาแล้วก็ลักษณะการติดผลของต้นไม้แหย่แย้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สัญญาว่าจะพยายามนำเสนอเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ใครที่สนใจเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้ เราก็จะพยายามหาข้อมูลต่างๆ เพื่อเอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี